ค่ะวันนี้เรามาเดินออกกำลังกายค่ะ สวยมากเลยค่ะ ไปลูกป่ามาแล้ว ค่ะ
I don't, I don't get wet.
ก็มาเดินออกกำลังกายนะคะวันนี้ New Balance น่ารักน่ารักเห็นไหมแต่งตัวชิคๆเดินออกกำลังกายอากาศดีๆนะคะ มากับสามีค่ะชีไม่ออกกล้อง โอเคนะคะ บ๊ายบาย สวยไหมคะ ก็เห็นไหมดอกไม้เริ่มลงกระถางฝั่งครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะในหมู่บ้านพี่พิมพ์จะสวยงามค่ะ หน้าบ้านแต่ละคนจะมีพุ่มดอกไม้กระจุ้มกระจิ้มไปละค่ะ พ่อกับลูก
Come on.
นี่ค่ะ บ้านหลังใหญ่ก็มีหลังเล็กก็มีนะคะ สวยงามค่ะอย่างหน้าบ้านหลังนี้เห็นไหมตัด สนามหญ้า
Uh, getting pretty flowers like hanging on the side of the house there.
เป็นกรอบ ดอกไม้ by the wall เห็นไหมสวยงาม โอ้ยเซลฟี่จนแขนเกร็งอะค่ะ
Off pace.
นี่ค่ะ ก็เดิน บ้านสวยๆ งามๆนะคะ แดดกำลังดีมาก ไม่ร้อนจนเกินไป ผิวก็จะได้เข้ม บ้านหลังนี้สวยมากเลยเห็นไหมคะ ในหมู่บ้านพี่พีมเห็นไหม ก็มีสวยๆเยอะ อันนี้ก็จะประมาณสักแสนสี่แสนเหรียญสามแสนกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ข้างหลังบ้านก็ทำสวยไหมดอกไม้ดูสิตรงนู้นนะอุ้ยสวยมากเลย
Walk up there to the fence and take video.
อือฮึ
He looks there.
no
He's nice. He's a nice fellow. Go up there and take the video.
มีบาร์บีคิวข้างหลังค่ะ บ้านที่อยู่ข้างหน้านี่นะคะ ที่พี่พิมถ่ายตรงนี้นะคะ เป็นบ้าน โอ้แดดหายไปซะอย่างนั้นน่ะ เป็นบ้านไซส์พอๆกับบ้านพี่บีมนะคะ แต่เขาสาม garage บ้านพี่บีมสอง garage นะคะ ชอบมากค่ะพุดเดิ้ลค่ะ เห่าสุดชีวิต แต่บ้านหลังนี้ก็แต่งน่ารักเลยนะ ต้น evergreen ต้นคริสต์มาสที่ใครเรียกกัน ต้องเดินลงมาข้างล่างค่ะ เพราะตรงนู้นมีคนเดินมา
We like there.
อือฮึ
Grass is holding the dirt.
นางตื่นเต้นค่ะ นางเห็นเพื่อนนางค่ะ มาตรงนู้นค่ะ
Hello.
คอกเกอร์โอเคค่ะ ให้ดูแล้วเห็นไหมคนบอกว่าอยากเห็นสามีนะคะ
Hey, สวัสดีครับ
เฮ้ สวัสดีครับ โอเคนะคะแค่ค่ะ ก็มีคนรักนะคะ ก็เคียงข้างกันเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นทั้งสามีทั้งเพื่อน ทั้งพ่อเป็นในตัวด้วย เพราะว่าบางทีแกก็สอนอะไรเราหลาย ๆ อย่างนะคะ Thank you love me
Yeah, bye.
<laughs> นางปิดเลยค่ะ ยังค่ะ นึกว่าสามีจะเตะให้เด็ก อืม I just thought you gonna kick for them. กี้ลูก โอ้โหวิกกี้วิกกี้เดินได้ใจมาก ดอกไม้สวยงาม เห็นไหม เหนื่อยค่ะ วิกกี้ ถ่ายรองเท้าให้ดูด้วย New Balance เก๋ๆ บ้านใครอ่ะ สวยเชียวอ่าหลังเล็กๆค่ะ หลังพี่พิมพ์หลังนี้ก็ประมาณสองแสนนิดๆสองแสนเอ็ดนะคะ ตอนที่ซื้อก็ไม่แพงมากค่ะ วิกกี้มา cross the street ถึงบ้านแล้วลูก
Car coming.
นี่ค่ะดอกไม้เห็นไหมสวยงามไหม สวยมากดูดอกสีม่วงนั่น โอ้โห สุดไปวิกกี้มาเร็ว สีเหลืองนะคะ Mailbox กำลังสวยเลย โอเคค่ะ บ๊ายบาย โอเคนะคะ ก็ทุกคน have a good good Friday ค่ะ บ๊ายบาย วิกกี้โรซี่มาลุกเข้าบ้าน this way วิกกี้ วิกกี้โรซี่ไป โอเคค่ะ ขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไป come on ลูก บ๊ายบาย ทุกคน have a good Friday bye ชอบไลค์ใช้แชร์ KAREN PEEM นะคะ